ช่องปอฉลาดน้อยส่งเสริม ศิลปินแห่งชาติ กดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมความที่ลาดสั่ง เด้อละแฟนเด้อละ เอฟ ซี เด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องหมู่เฮาชาวอีสาน พี่น้องอยู่ทั่วประเทศ ทุกทุกทุกประเทศที่ลูกหลานไปได้ไปทำงานอยู่พุ่นครับขณะนี้กำลังเบิ่งช่อง YouTube ของพ่อเนาะ ช่องของคุณพ่อปอฉลาดน้อยนะครับแล้วก็ สิลงท้ายคำว่าศิลปินแห่งชาตินำ นะครับคัดลอกไปได้แชร์ได้นะครับเด้อ ลงท้ายอย่าขามโฆษณานำ คัดลอกแล้วก็แชร์ได้อย่าลืมแปะลิงก์ช่องของพ่อไปนำแน่เด้อ นะครับ มื้อนี้พ่ออยากมา สัมภาษณ์คุณแม่มุกดาให้พี่น้องได้ฟังเนื่องจากเห็นคุณแม่มุกดานี่ มาล่ำน้ำพอความเป็นมาของเพิ่นนั่นเป็นมาล่ำมาก่อนหรือเพิ่น เป็น จังมาเฮียนล่ำอยู่นี่หรือเพิ่นอยู่บ้านใดเมืองใด เพิ่นเป็นหยังคือได้ ไปติดตามติดต่อให้ตามกับพ่อไป ฉะนั้นมื้อนี้ได้โอกาสที่จะให้พี่น้อง เอฟซีของเฮานี่ ฮู้จักประวัติของเพิ่นนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังอยู่ใกล้คุณพ่อนี่แหละครับอ่ะสวัสดีคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
<laughs> คุณแม่มุกดาเมืองนครสาวงามงอดแห่งดงบักอีนี่แหละ เอ่อพี่น้อง เอ่อแฟนเพลงแฟนคลับแฟนหมอลำ ของเฮานี่แหละของพ่อนี่แหละเพิ่นก็จะฮู้ที่ไปที่มาประวัติ ความเป็นอยู่ของ คุณแม่มุกดาเมืองนครนี่ ความเป็นมาบ้านอยู่อูนอนอยู่ไส เป็นจังไดจังไดมาอยู่นำพ่อปอฉลาดน้อยนี่ขอ ให้คุณแม่มุกดานี่เว้าให้พี่น้องเฮาฟัง เชิญ
ค่ะ ตอนที่แรกเนาะมุกดาอายุสิบหกปี อยู่บ้านนาโศกน้อย ตำบลโพนทรายอำเภอ มุกดาหารจังหวัดนครพนม ตอนมุกดาอยู่บ้านเป็นขึ้นจังหวัดนครพนม ปัตตานีพ่อปอนี่ล่ะเพิ่นออกจากอุบลพัฒนา เพิ่นก็เลยไปหาหางเครื่อง หาหางเครื่องแล้วบัดนี้ก็เลยมีพี่น้อง ไปอยู่อุบลพัฒนานำเพิ่นผู้หนึ่งลูกน้าสาว เพิ่นก็เลยไปไปมื้อนั้นเพิ่นก็เลยว่า มีอีกบ่อยากได้อีกจักคนสองคนเพิ่นว่า พอดี อันผู้เพิ่นเคยไปอยู่นำกันก็ว่ามีอยู่ลูกแม่ป้าว่าซั่น มันก็เลยไปถาม ลงไปถามยามมื้อแลงก็เลยขึ้นไปหาเพิ่น ไปกับแม่ แม่ก็เลยบอกว่าสิไปอยู่บ่นาง ไปอยู่คันแม่ให้ไป ก็เลยว่าเพราะว่า แม่เพิ่นอยากให้ลูกเป็นหมอลำ ลูกหลายคู่หลายคน ให้ลูกผู้หนึ่งเรียนลำแล้วเรียนลำเป็นแล้วก็เลยแต่งงานเพิ่นก็เลยบ่ลำต่อ ก็เลยทำให้พ่อแม่นี่ผิดหวังแหน่หน่อยหนึ่ง ก็เลยลูกสาวหล้าก็เลยว่าไปก็ไปเนาะนางเนาะไป ก็เลย ตื่นเช้ามาเพิ่นก็เลยพามาอุบล มาจังหวัดอุบลนั่งรถมา อันครอบครัวมุกดาก็ลูกหลายพ่อแม่ลูกหลายก็ลำบากหน่อย อ่า แนว แนวมันหลายคนเนาะสิบสองคน มุกดาเป็นคนที่อ่า ที่สิบแหละ ลูกสาวหล้าผู้หญิง ลงมาอยู่นำเพิ่นบัดตานี้ตามที่จริงแล้วมุกดาบ่ได้ชื่อมุกดาเดะเพิ่นว่ามาจากมุกดาหารเพิ่นก็เลยตั้งว่าเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะมันจั่งเอิ้นง่ายว่าซั่น มุกดาน่ะชื่ออีหลีชื่อเปื้อง เปื้องเคนตี ชื่อเล่นนั่น บุญล้น พ่อเลาเอิ้นแต่บุญล้น ลูกสาวหล้าเพิ่นแพงหลาย ก็เลยมาอุบลก็ เมารถตั้งแต่อำนาจจนฮอดอุบลหากแอหากแอนมาพ่อเพิ่นนี่ล่ะก็ประคบประหงมมาไปอยู่บ้านหนองบ่อ มาอยู่ได้มาเป็นหางเครื่องได้อยู่ปีหนึ่งปีสอง เพิ่นก็เลยว่าเรียนลำเป็นบ่ว่าซั่น มุกดาก็พยายามแต่ก็บ่บ่ถึงกับว่าที่เป็นหมอลำได้เพราะว่าสมัยแต่ก่อน ลำใส่แต่แคน ถ้าบ่ได้กลอนลำอีหลีนี่ก็ลำบ่ได้ ต้องเป็นกลอนลำเทื่อละหน้าสองหน้าจั่งสิลำจบ มีแต่พวกนางเอกเพิ่นคือนางเอกสมไสวแสนทวีสุขกับน้องสาวเพิ่นพิงเภาแสนทวีสุขเป็นนางเอกนางรอง ก็เป็นหางเครื่องอยู่หั้นสองปี พอโดนมา ก็เลยไปอยู่นำพ่อก็บ่ได้ไปไสมาไสติดต้อยห้อยตาม มาซั้นดอกก็เลยได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน พี่น้องก็คือสิรู้เนาะว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นจั่งใด
เป็นเมียนี่แหละ
<laughs> แนวคนเรา เกิดมา บุพเพวาสนามันบ่คือกัน <laughs> พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด เดือนนี้ล่ะกรกฎาสิงหานี่ล่ะ ขี่รถมาก็คิดฮอดบ้านมาฮอด
พ่อ
เลยอำนาจไห้ ไห้คิดฮอดบ้านย้านบ่ได้โง่เมือ ยามอยากมาน่ะหันว่าแม่นหยังอยากขึ้นรถบ่เคยขึ้นรถจักเทื่อ มาอยู่สองปี เพิ่นก็เลยเอาไปเป็น ภรรยานี่แหละ ก็เลยนำได้ลูก พอได้ลูกแล้วผู้หนึ่งผู้ชายยี่สิบเอ็ดพ.ศ. ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามพ่อก็เลยมีชื่อดังขึ้นมา ปรากฏว่าเออ คือสิมีโชคนำลูกนำเต้านี่ล่ะเพิ่นก็เลยดังมาตลอด เดือนสาวภาคหนึ่งภาคสอง ตามหาน้องทั่วอีสาน ก็มาเฮ็ดวงเพิ่นมาเฮ็ดวงพ.ศ. สิบแปดเฮ็ดมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็นางเอกเพิ่นก็แต่งงานไปแหน่เว้ายากไปแหน่เพิ่นก็เลยว่า นายนาง บ่พอสิลำให้พ่อได้บ่เพิ่นว่าซี้ มุกดาก็เฮ็ดหลายอย่างเดะเรียนเย็บผ้าก็เรียนเรียนเสริมสวยก็เรียนแต่ว่าเรียนแล้วก็ไปลำนำ พ่อเพิ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง ก็ลำได้ปะๆปลายๆก็เลยได้เป็นนางอ่าเป็นหมอลำเรื่องก็เลยเขาให้ออกไว้เป็นนางรอง นางรองก็ลำเรื่องแรกก็คือนกกระยางขาว ท้าวก่ำกาดำพุทธประวัติ พระเวสสันดร พระเวสสันดรนี่เป็นอมิตตา ท้าวก่ำกาดำนี่เป็นนางทั้งเจ็ด นกกระยางขาวนี่เป็นสุธรรมารองจากคุณพี่อังคนางคุณชัย ค่ะ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยได้เป็นหมอลำมาเลย ก็เลยได้ไปนำเพิ่น ลำมาตลอด เพิ่นก็ให้เป็นตัวโกงแหน่แม่พญานำ
ที่ที่แรกก็อยากให้เป็นนางเอกนั่นล่ะ เชียดให้นางเอกไปเอาผัว นางเอกก็ไปไปมาๆได้ลูกแล้วพออยากกลับมาลำ คันมาลำแล้วไปขึ้นฮอดลูกฮอดผัว
ศิลปวัฒน์มุกดา
มันก็เลยเอ้าผลสุดท้ายก็
ค่ะ
เอ่อ ได้
ปัจจุบันก็อายุแม่นี่ก็หกสิบสอง
โอ้ปานนั้นบ่
แม่เกิดศูนย์สาม
เออ
หกสิบสองปี
อืม
มาอยู่นำพ่อนี่มันสี่สิบปีแล้วบ่แต่เป็นสาวน้อยๆพุ่นเด้
โอ้
บ่ได้ไปไสมาไสเฒ่าทุกมื้อนี่ค่ะ
บ่ได้เป็นสาวเลย
บ่ได้ไปไสมาไสบ่เคยมีแฟน <laughs> มันเป็นสาวบ้านนอกยังน้อยๆบ่เคยมีแฟน
เออ
พออยู่นำพ่อพ่อได้แต่งงานกับพ่อล่ะก็เอาเลยเฒ่าคุมื้อนี่ บ่ได้ไปไสอยู่นำกันมาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแหละ <laughs> อยู่นำกันมาเบิ่งแยงกัน
ครับนี่คือ นี่แหละครับคือความเป็นมากับที่แรกเพิ่นก็มาก็ไปหาเอ่อมันมีลูกสาวผู้หนึ่ง
ค่ะ
พี่น้องเพิ่นนั่นล่ะก็บ่ฮู้ดอก เอ่อพากันมาเฮ็ดวงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด เอ่อแต่ที่นี่ก็เลยได้เอ่อ ว่า ไปนำเอา ลูกสาวผู้หนึ่งที่ไปอยู่อุบลพัฒนาเขาหนีมาก็เลยไปพ้อกับ คุณมุกดานี่แหละเพิ่นเป็นพี่น้องกันก็เลยเอามาอยู่นำเอามาอยู่นำก็ได้สองคนนั่นล่ะน้องไอ้เอี้ยเพิ่นน่ะพาอยู่นำกัน
แต่กี้หางหางเครื่องคณะเพชรอุบลนี่บ่หลายเดะ
อยู่ตอน
มีหางเครื่องอยู่หกเจ็ดคน หกเจ็ดคนนับกับหมอลำพร้อมเดะ
หมอลำเตะหมอลำลำแล้วก็มาเต้น
เต้นแล้วก็ไปแต่งตัวลำ ก็เป็นนางสนมแหน่เป็นหมู่นางเอกแหน่แต่ก่อนเล่นลำเรื่องก็สิมีส้มสวนเนาะ
หมอลำ
นางเอกไปชมสวนจักไปพ้อพระเอกซั้นเดะ
เออมามาอยู่ดนหลายก็เลยอยากว่าเสียงพ่อเป็นหมอลำได้อยู่ตัวนี่ว่าซั่นก็เลยเอานางเอ้ย ลำลำแน่หาเทียหาเทียมาขาดนางเอกว่าซั่น ก็เลย เอาก่อนลำให้ลำแล้วก็ฝึกไปหัดไปลำลำไปพร้อม อ่า มาก็ว่าสิให้เป็นนางเอกแล้วพอดีนางเอกอัครนางก็กลับมาอยู่นำ ออกจากอุบลพัฒนาก็มาอยู่นำก็เลยได้ เอ่อได้ได้เป็นตัวใหม่นะครับเป็นตัวรองตัวใดไปนะครับ เอ่อ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน ในเมื่อ
ว่า
เราอยู่นำกันมาตลอดปีแล้วบัดตานี้ คุณพ่อเพิ่นก็ไปรับงานรับการใส่คุณแม่ฉวีวรรณ อั่น ดอกเตอร์ฉวีวรรณคุณแม่ของเรานี่ล่ะก็ไปรำกลอนแหน่ รำนั้นรำนี้แหน่ มันย่อลงมาเพราะว่า ลูกหลานเขาก็เฮ็ดวง ผู้นั้นก็มาขอลูกน้องไป ผู้นี้ก็มาขอลูกน้องไป พ่อเลาเป็นคนใจบุญ ใจบุญสุนทานผู้ใดมาขอหยังเลาก็ให้ จักหน่อยเขาสิมาขอเมียสิให้อยู่บ่พ่อ
โอ้ยคันพระเวสสันดรก็ให้แล้ว อันนี้มันพระเวสสันดรก็ให้บ่ได้แล้วเนาะ เออ ได้อยู่ดอก
<laughs> เว้านัวหัวม่วนกันเนาะค่ะเนาะ
ได้ความเว้าความเว้าได้อยู่ดอกมันยากอยู่ดอกบ่แม่นพระเวส บ่แม่นพระเวสสันดรพอสิได้ให้เมียครับ
ให้เบิดทุกอย่าง ชุดก็ให้
ครับ
ผ้าสากก็ให้
เหลือ
เงินก็ให้
เอาเหลือ
ให้เลาเป็นคนเป็นคนเสียสละ
เหลือเหลือแต่เสียกักตัวเดียวอยู่หั่นเพราะนั้นให้เขาหมด
ว่าแต่ลูกเต้ามาขอหยังแม่มุกดาคือกัน อาทิเช่นแห่เทียนผู้ใดบ่มีเสื้อผ้าแม่มุกดาก็หาให้ ให้ใส่เบิดทุกคน
เออเพชรพินทอง เอ่อลูกน้องพ่อก็หลายคนไปอยู่หั่น
แม่น นักดนตรีทีมหนึ่งพู้นแหละ
เอ่อ นักดนตรีในทีมหนึ่งพุ่นแหละ นะครับตอนนั้นพอพักวงเนาะเฮาพักวง
แม่น
ก็เพิ่นก็เริ่มว่าบ่มีดนตรีก็เลยให้ไปไปซอยที่แรกว่าไปซอย
ไปช่วย
ไปซอยแล้วเล่นไปเล่นมามันเล่นถือกันว่าเออ
คือกันเพิ่นก็เลยขอ
เออเพิ่นก็เลยขอว่าขอก็ให้นะครับ
ขอก็ให้ เราก็หาเอาใหม่
เฮาก็หาเอาใหม่นะครับนี่คือคือคือคุณพ่อ เพชรพินทองกับเพชรอุบลนี่ก็หักแพงกันมาโดยเฉพาะ
เป็นวงพี่วงน้องกันค่ะ
เป็นวงพี่วงน้องเพิ่นเป็นตลกตลกคณะเพชรพินทอง อันนี้หมอลำเพชรอุบล
ลูกทุ่งตลก
เป็นลูกทุ่งตลกเพชรพินทองนี่แหละ
อือ แม่นแหละ
ก็ผูกพันมากับอาจารย์นพดลมาโดยตลอดนะครับงานอีสานไปกินปลาดิบงาน คาราวานอีสานไปกินปลาดิบ งาน ซอยสังคมงาน ไข้เลือดออกรณรงค์ไข้เลือดออกรณรงค์ยาเสพติดจังซี่เพิ่นก็มาเอิ้นไปขึ้นวง เพิ่นก็ไปนำกันเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เลย ประวัติคุณแม่มุกนี่ มาอยู่นำกันก็ได้ลูกได้เต้าจน ได้ลูกได้เต้าสองสามคนได้เป็นดับเป็นดีแล้วล่ะลูกชายใหญ่ก็เป็นครู ลูกผู้กลางก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถส่วนตัวลูกสาวลาก็เป็นอาจารย์สอนอยู่มหาวิทยาลัย
ส่วนตัว ราชภัฏศรีสะเกษค่ะ
ราชภัฏศรีจังหวัดศรีเกษนะครับพ่อกับแม่นี่ก็
ก็ยังลำอยู่
ทิมทิมยังลำบ่ได้ยังทิมลำบ่ได้นะครับ
พี่น้องก็ยังคิดฮอดคิดถึงโทรมาก็ไปช่วยงานน้อยงานใหญ่ก็ไปค่ะ
ก็ เลยได้ บาดนี้ก็ มาออก ช่อง YouTube นี่แหละ
ค่ะ
เอ่อก็มีคนคอมเมนต์มาหลายสิ่งหลายอย่างอยากรู้ผู้นั้นผู้นี้
ช่วงหนึ่งพ่อเราเซาเฮ็ดวงพ่อไปขับสองแถวแม่นบ่
ก็สิได้ไปขับสองแถวก็สิได้ สองแถวนี่มีอยู่แล้วล่ะมีอยู่แล้ว
ให้เด็กน้อยเขาขับ
คันหนึ่ง เบอร์เบอร์เก้าให้เขาขับตลอด
เบอร์เก้ากับเบอร์ยี่สิบ
ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี่ ไปล่ำไสก็ขาดทุนแต่กี้มันมีล้อมผา
เดินสาย
ล้อมผาเดินสายไปไปเมื่อทั่วภาคภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกนี่ ไปส่วนมากสิขาดทุนหลาย ก็เลย อ่ะมันไปบ่ได้ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนี่
ล้มลุกคลุกคลาน
มันไปบ่ได้ ก็เลยว่า ไปล่ำหนึ่งสิ
สามเก้าบ่รึพ่อ
เออ มันมันเริ่มไปแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
สามเก้า
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ปีสามสิบนึกล่องหยุดเบิ่ง เลยไปซื้อรถสองแถว ไปซื้อรถสองแถว อีกคันหนึ่งเป็นสองคันเป็นสองคัน
สายสิบสอง
แล้วปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านี่เขาตั้งให้เป็นประธาน
อุ้ยพ่อ
สามสิบห้า
อันตอนพ่อเพิ่นไปขับสองแถว
เดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าให้ฟังสิว่าให้ฟังตอนตอนตอนไป ตอนปีพศสองพันห้าร้อย เอ่อ ห้าร้อยสามสิบห้านี่ เขาตั้งเป็นประธานสหกรณ์รถยนต์อุบลคุ้มรถสองแถวในเมืองอุบลนี่ทุกสายแต่สายแปดสายเก้าสายสิบสายสิบเอ็ดสายสิบสองสายสี่สามสองเก้า เป็นประธานก็มาซื้อรถคันหนึ่งอีกเบอร์ยี่สิบสายสิบสอง ก็ ผม <laughs> พ่อเนี่ยเราเป็นคนขับรถ <laughs> ก็ให้แม่
แม่ก็เป็นคนเก็บเงิน
เป็นเก็บเงิน
คนธรรมดาสองบาท
อยู่ทั้ง
นักเรียนบาทหนึ่ง ไปห้อยก้น ไปอาทิตย์แรกเขาบ่ให้เงิน ผู้โดยสารเขาว่าผู้โดยสารนำกัน เขาบ่เขา บ่รู้ว่าเป็นผู้เก็บเงินกระเป๋ากระเป๋าสองแถว เขาบ่ให้ มื้ออาทิตย์ต่อมา แม่ก็เลยใส่ส้งยีน ใส่ส้งยีนใส่เสื้อแขนยาวสีขาดๆจักหน่อยเฮ็ดคือเขาม่วนเขาพาเฮ็ดนั่นล่ะ เขาจั่งให้เงิน เก็บเงินเทื่อละสองบาท
อัน ที่แรกก็บ่ให้เงินอีก เขาว่าปอสลาดน้อยมาขับสองแถว เขาอยากเอาเงินไปทั้งหน้าเขาอยากไปเบิ่งหน้าปอสลาดน้อย คันชิวรถนี่ออกจากชิวเนี่ยคันเขาชิวบ่ทันนี่เขาสิปรับ อ่าปรับทีละห้าสิบบาท นายทาเขามีนายทาที่ นายทาทั้งปีปล่อยออกไปให้เวลาสี่สิบนาทีสิคันไปเข้าสี่สิบห้านาทีสี่สิบสองนาทีถึงปรับ
ให้เวลาจักสี่สิบนาทีบ่
ก็ถูกปรับซุมื้อซุมื้อนั่นล่ะย้อนหยังย้อนเขาบ่เอาเงินให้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 ผู้เก็บเงิน
ย้อนมันช้า
เขาอยากเอาไปให้ อันโซเฟอร์จะไปเบิ่งหน้าพ่อฉลาดน้อย ไปแล้วก็ทอนเงินอยู่หั่นก็เข้าบ่ได้มื้อนึงก็เข้าบ่ได้สองเที่ยสามเที่ยก็บ่ทนแต่สิ เสียเงินก็ย้อนจังซี่แหละครับก็เลยมา มันบ่แม่นอาชีพเมาดอก
ได้ได้รอบเท่าใดคือพ่อคะเท่าใด
เออ แล้วก็
ร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบ
ลางเที่ยก็คันคนมันคันซ่าสิมันก็คนมันก็หลายเนาะซ่ามันก็ได้หลาย ได้ร้อยร้อยห้าสิบแต่ละรอบละรอบมื้อนึงก็บ่เกินสี่สามร้อยน้ำมันบ่แพงดอกตะกี้ นะครับก็เหลือเหลือ
จากสวนเมืองทางนี้ไปสวนเมืองทางนั้นเนาะ
เหลือ เหลืออยู่ดอกมื้อละสามร้อยนะครับ
<laughs> เติมน้ำมันแล้วเลยมื้อละสามร้อย
เติมน้ำมันแล้วเหลือสามร้อยกว่าบาทคันไปถึกปรับสามเที่ยนี่ก็เหลือร้อยห้าสิบ
เทื่อละห้าสิบบาท
โอ้ยว่ามาครับก็เป็น ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าได้เป็นเทิงประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ก็เลยพากันหยุดหยุดปีนั้นปีพศ สามสิบเอ็ดหยุดแล้วปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนั่นดาวบ้านดอนพาไปเดินสาย มาเอาไปเดินสายไปน้ำกันสุดนั้น อันมีดาวบ้านดอนมีศักดิ์สยามเพชรชมพู่
อ่า
ไปเดินสายแถว
ละเอียดเพชรสยาม
แถวแถวภาคตะวันออก แต่ก็ไปเพิ่นให้ค่าตัว สามพัน บาท รถเฮาค่าน้ำมันเขาก็ให้นี่แหละ ก็ ศักดิ์สยามมาขี่รถน้ำเฮากับบักบักหัวบักมือกลอง ก็ก็เดินสายประมาณจักเดือนหนึ่ง ก็เลย ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสอง สามสิบเอ็ด สามสิบสอง เขามีการประกวดหมอลำอยู่
สารคามบ่
สารคาม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม ประกวดหมอลำก็เลยไป สมัครน้ำเขาอีก ไปสมัครน้ำเขาขึ้นขึ้นในนาม คณะกำแพงเพชร
อืม
บาทนี่เปลี่ยนนางเอกได้ป่ะเนี่ยเปลี่ยนนางเอกได้นางเอก
แม่เพ็ญสีแดงแล้วพี่
เพ่นสีแดงละวีนะเป็นนางเอกผู้ที่หกเลยเด้ ก็เลยไป ไปไป ไปแนะนำกำแพงเพชรโดยนำทีมโดยปอฉลาด ก็ได้ชนะเลิศปีนั้นลูกสาวหล่าเกิดเนาะ
แม่นปีสามสี่
ลูกสาวหล่าเกิดปีสามสามต่อสามสี่นั่นแหละ
ตอนนั้นอาจารย์จอยเพิ่นเกิดพอดี
ลูกสาวผู้เป็น
แม่ก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน
อืม เลี้ยงข้าเลี้ยงลูกนะ
เลี้ยงลูกอยู่บ้านก็เลยให้ผู้อื่นเป็นนางเอก
ก็ได้ผู้อื่นเป็นนางเอก ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆอยู่ดอก
ก็มีอั่น ก็มีกนกพรจันเพ็ญนั่นเด้มาอยู่นำปีนั้น
อืมมาอยู่นำ
ไอ้เจี๊ยบน่ะ
แล้วก็มีสินไส้น้อย
ก็อยู่นำแม่ ก็ก็ไม่สินไสน้อย
ไส้น้อยแต่บ่ทันลำดอกม่วนนั่นบ่ทันลำนะครับ
มาเป็นคู่กัน ก็บ่ทันให้ปล่อยดอกก็เล่นฮ้องเพลงฮ้องหยังนี่แหละ
เป็นเป็นหลาน
เอามาปั้น
นี่แหละคือ ความเป็นมาอยู่ต่อมานี่ปั๊บก็ พอก็ได้มาเป็นศิลปินแห่งชาติ เอ่อตอนนั้นเป็นศิลปินแห่งชาติได้เดินทางเส้นเดียวกันกับแม่ใหญ่ชวีวัน ก็เลย มา บ่ได้หัดดอกหมอลำก่อนนี่ แม่หวีว่า แม่ชีวินว่าบักเตี้ยเพิ่นสิเอิ้นผมบักเตี้ย อีอ้วนเพิ่นเอิ้นแฟนผมนี่เอิ้นอีอีอ้วน
เพิ่น
พากันทองก่อนลำ
ก็สิมีคำแทนตัวของเพิ่นอยู่
เป็นก็เป็นเป็นลำก่อนแน่เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ ย่ามไปกับเอี้ยเพิ่นผมเอิ้นเพิ่นเอี้ย ย่ามไปกับแม่เพิ่นบอกกับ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  แม่บ้านผม ว่าให้ลำก่อนแน่เด้อก็พากันทองก่อน พากันทองก่อนแต่กี้ลำเป็นหมดล่ะแต่ว่ามันบ่มีก่อนลำเพราะว่าเกิดมาในสายสายหมอลำเรื่อง นะครับบ่ว่าเรื่องใดเรื่องใดกัน บาดนี้มันเป็นศิลปินแห่งชาติมันสิไปในงานกับแม่หวี ส่วนมากเขาก็จ้างแม่หวีเขาก็จ้างพ่อ ไปเป็นครูกันไปแทนพ่อทองคำมันเถอะ ฉะนั้นก็เลยได้เกิดเป็นหมอลำก่อนขึ้นมา คันไปลำกับแม่หวีก็ลำก่อนไปลำแหน่ก็ลำเพิ่นลำเดินลำเตย แม่มุกดากับ คันพ่อไปไสก็ต้องไปน้ำพ่อ นี่ฐานเนี่ยที่พี่น้องได้เห็น
ไปดูแลค่ะ
เอ่อไป
ไปเบิ่งไปแยงกัน
ทั้งไปดูแลทั้งไปลำนี่ล่ะ
เทิงไปร้องไปรำนำ
เออไปลำน้ำ ก็เป็นหมอลำก่อนโดยปริยายนะครับอ่า
ช่วยกัน
ทีนี้เมื่อลำก่อนบัดนี้ แม่มุกเป็นคนทองก่อนได้ดีก็พอแน่ พอที่ทองก่อนได้ได้แล้วก็ จังมันขี้ขาดมันทองบ่ติดนี่ล่ะ ทองได้แล้ว ทองเป็นปีมันก็บ่ได้เด้ ได้แล้วก็ปัดลำหันมันก็หลง นะครับของคนมีอายุแล้วเนาะคันคือสมัยตะกี้บ่นั่งฟังเอาซื่อก็จำได้ แต่ซุมื้อนี่ทองติดปากแล้วก็ยังบ่แล้ว ก็ยังยังขึ้นห้านก็ยังหลงอยู่นะครับ ฉะนั้น หลังๆมานี่ ก็เลยว่าอ้าว นางผมเอิ้นเมียเอิ้นนาง เอ่อ เฮียนก่อนล่ำในเด้อท่านแม่ แม่เทวีนี่เนาะแต่งก่อนล่ำให้
แม่เทวีบุตรตัวเพิ่นแต่งให้
เออแต่งแต่งให้มาล่ำ
ค่ะ กลอนลำลองนอกนั้นมันก็อาจารย์ดวงจันทร์น้อยเพิ่นแต่งให้นำแหน่
อาจารย์ดวงจันทร์น้อย
กลอนอวยพร
อาจารย์อาจารย์บุญกองพิราสุข
ศรัทธา อาจารย์บนกองแหน่
หลายเพิ่นแต่งแต่งมาให้ แต่ว่ามีก่อนหนึ่งอยู่จักเพิ่นทองได้บ่ได้บ่ ก่อนความเป็นมา
อ๋อ
ก่อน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 สิมาเป็นอ่าอ่าอ่า
อั่นบอกภูมิบ้านเกิดนั่นบ่
เออ เออ ก็มันสิก่อนตะกี้มีก่อนไหว้ครูมีก่อนบอกบ้านเกิด เออนี่
มีกลอนศรัทธา
แม่แม่เทวีนี่เนาะ
กลอนกินกลอนทาน
แม่เออกินก่อนก่อนกินก่อนท่านแม่เทวีแต่งให้ ก็
แม่น
พอได้ยินเจ้าทองนั่นนะ ว่าทั้งเออ
ท่องไปนำรถนั่นล่ะค่ะมีเวลานำรถ
ทองไปน้ำรถได้ยินได้ยินแม่เพิ่นทองไปน้ำรถ จักเพิ่นจำได้บ่ได้แต่เสียงเพิ่นเล่าให้ฟังอยู่ เป็นละไล่ทั้งสันนี่เนาะ
แม่น
ไล่ทั้งสันจำได้แต่ว่า ตั้งแต่ก่อนหนูหนูเป็นหางเคียง
แต่ที่แรกเป็นหางเครื่องคณะเพชรอุบล
เออเป็นหางเคียงคณะเพชรอุบลนี่นี่แหละก่อนก่อนลำ แต่ว่าอยากให้ลำให้ฟังอยู่ก่อนนะ นะครับมีโอกาสมื้อนี้ลำให้ฟังเนี่ยได้สำเร็จก็ได้ เพราะว่าส่วนมากเขาไปลำหมอลำมูเขาก็
จ้า
ลำไปเนี่ยมันก็หลงไปน้ำธรรมดานะครับนี่คือความเป็นมาของแม่มุกดา มาอยู่น้ำพอนี่แต่แต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด เดี๋ยวนี้พี่น้องก็ นับเบิ่งเอาว่า ได้จากปีแล้วปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีนี้เนาะก็ว่ามัน
ประชาชนรู้จักชื่อมุกดาก็อยู่กับพ่อปอฉลาดน้อยนี่ล่ะค่ะ
ก็ไป
ผู้ลางคนเขาก็บ่เชื่อว่าแม่มุกดานี่เป็นภรรยาเพิ่นเป็นแม่บ้านเพิ่นก็ถามก็สอมุกดาบ่เคยตั๋ว
ครับ
ก็แม่นอีหลีผู้ลางคนเขาเจ้าก็นำมาฮอดเรือนว่าแม่นอยู่บ่
เออ
เขาเจ้าว่า
ส่วนมากส่วนมากเขาว่าพ่อเป็นผัวอัครนาง
<laughs> ส่วนมากเขาสิว่าพ่อปอฉลาดน้อยนี่เป็นคู่กับแม่อังคนางคุณชัย
นะครับ เออ
<laughs> เพิ่นจั่งว่าเพิ่นได้ฉายาให้แม่มุกดาว่าอีฟ้าผ่าเพิ่นว่า <laughs> อันเมืองนครนี่มาจากไสว่าติ
พระ ใช่
เมืองนครนี่มาจากว่าสมัยแต่ก่อน
มุกดาหารเป็นอำเภอ
ปีมุกดาลงมาพี้มุกดาหารเป็นอำเภอมันขึ้นจังหวัดนครพนม
เป็นอำเภอไปขึ้นจังหวัดนครพนม
ก็เลยว่ามุกดาเมืองนครสาวงามงอนแห่งดงบักอี
สาวผิวดี
ก่อนสิฮอดมุกดาหารก็ข้ามดงบักอีซะก่อนเนาะ
ดงบักบักบังอีนะครับ
<laughs> ดงบักอี ดงบักอีสาวผู้ดีแห่งเมืองมุกดาหาร
สาวตะวันแห่งเมียงนครพนมนี่แหละ
<laughs> เพราะว่าคนทางนั้นก็สิขาวน้ำมันส้ม
เป็นคนแกมผู้ไทยกระเทินนะนะแถวนั้น
พ่อแม่ พ่อแม่เลี้ยงลูกสมัยแต่ก่อนบ่มีแป้งทา บ่มีพัดลมคันยามร้อนนี่เพิ่นก็ฝนขี้มิ้นทาให้ <laughs> กับดินสอพองเด้อพี่น้อง ก็เลยทำให้ขาวขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
พอคิดว่า สิจัดขึ้นอยู่ก่อนลำ
จัดพิมพ์ก่อนลำบ่พ่อ
การรัดพิมพ์ก่อนลำลำทั้งสั่นทั้งลองทั้งเพิ่นทั้งเตย
ลำทั้งสั้น สนใจ
เพื่อ ไปเผยแพร่ให้ผู้ที่สนใจ อยากเฮียนนะครับ ตอนนี้ก็มีแล้วมีมีมีแล้วเฮ็ดเป็นเล่มไว้แล้ว
บ่แพงดอกค่ะกลอนลำก็อยากให้ลูกเต้ารุ่นหลังรุ่นใหม่นี่ได้ลำได้
ก็ บูชาเอาซื่อๆได้บูชาพอได้พอได้ไปพิมพ์มาให้นะครับ ก่อนลำในดังในอดีตมีทั้งลำเดินลำเพลินลำเตย
ก็บ่แพง
ลำลองลำลองดังในอดีตมีหมดเฮ็ดเป็นเล่มไว้แล้ว อยากให้ถ่ายทอดให้ลูกให้เต้า ผู้ที่สนใจผู้ที่เสียงดี ให้หมดนั่นแหละบ่แพงไว้ บ่แพงไว้เป็นเด็ดขาดเนื่องจากว่าหมดพอไปแล้วก็ มันก็สิบ่มีผู้สืบทอดคันลูกหลานบ่สืบทอดจะไปสิมาสืบทอดให้ นะครับมรดกอีสานเนี่ยคือเอ่อคือคือหมอลำย่านมันหมดย่านมันบ่ยังโดยเฉพาะหมอลำมันมีหลายประเภท ประเภทลำกอนประเภทลำ เพิ่นประเภทลำซิ่งประเภทลำมูนี่ล่ะ หมู่ก็สองมีสองหมู่หมู่เพิ่นหมู่เวียงนี่ล่ะ อยากให้ลูกสืบสานจรรโลงศิลปะวัฒนธรรมกลอนลำมีหมด อยากเฮียนลำกลอนก็ได้อยากเฮียนลำหมู่ก็มี อยากเฮียนลำลอง หลายที่จะมีให้
ผู้ใดมักเสียงแม่มุกดากะ
เฮ็ดเฮ็ดเป็นลำ
คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อว่าอยากได้กลอนลำกลอนใด ที่แม่มุกดาลำออกไป เพราะว่ามีแต่กลอนมี
คติ
สาระคติ
สาระ เป็นคติเตือนใจเป็นคติ
เป็น กินเป็นทานเป็นธรรมชาติของบ้านเฮา
คำสอน
คืออดีตเก่าคราวหลังนี่ก็แม่นแม่มุกดาลำไว้ ค่ะ ส่วนมากก็เป็นลำเรื่องเนาะไปกับแม่หวีนี่ก็ลำก็บ่หลายเท่าเพิ่น เพิ่นก็ให้ลำ ไปผสมประสานกันก็หลายคู่หลายคน
แม่นสิลำ
แม่นสิลำบ่เป็นก็เอาไปท่องค่ะ
สิลำเป็นบ่เป็นกะเอาไป ทองเอาเอาเอาก็พอไปทอง
กลอนลำนี่มันต้องมีอ่ามีทำนอง
นะครับ พอทำคลิปสอน
อ่า มีทำนอง
ลำไว้แล้วในในในช่องก็มี
ขอให้มีใจฮัก
ขอให้มี ใจที่จะเป็น
ใจฮักแปลว่าว่าอยากเป็นหมอลำ แล้วก็เสียงดีเอกลักษณ์มีเอกลักษณ์เป็นบ่ยาก
หมอลำนี่เป็นบ่ยากผู้เสียงบ่ดีเป็นก็ได้ว่าแต่มัก
ว่าแต่มัก
ขันบ่มักเสียงดีปานใดก็บ่เป็น
มักเสียงพิณเสียงแคนได้เป็นโลด
ครับ
หมอลำนั่น
นะครับ
คือนักร้องเขานี่ล่ะประกวด
อยาก
เขามักเขาก็ไปประกวด
หมอลำเนี่ยมันมีหลายทำนองทำนองอุบลก็มีเด้
ให้มีประสบการณ์
ทำนองร้อยเอ็ดก็มี ทำนองร้อยเอ็ดนี่
มีหลายทำนอง
บ่บ่มีผู้ลำดอกมีแต่พอแต่ละลำแต่กี้ เออเดี๋ยวจากมือพอสิลำทำนองร้อยเอ็ดไปนำนะครับ ร้อยบ่แม่นทำนอง อุบลมีแต่ทำนองอุบล บ่แม่นมีแต่ทำนองกาฬสินธุ์สารคาม บ่แม่นมีแต่ทำนองขอนแก่น ทำนองร้อยเอ็ดนี่มีนะครับ คณะ อยู่ร้อยเอ็ดตะกี้เกิดหมอลำพระเอกบุญลุพระเอก ปอสามัคคี พี่จำนงจังสิ เหลือพี่จำนงผู้เดียวนอกนั้นเสียชีวิตหมดนะครับทำนองร้อยเอ็ด มือใด ต่อไปพอสิเอาทำนองร้อยเอ็ดมาว่าให้ฟัง นะครับแต่ว่ามือนี้ ความเป็นมาของคุณแม่มุกดาที่ได้มาอยู่เป็นภรรยาของพ่อนี่เป็นครูชีวิตนี่เนาะก็
ค่ะ
อยากให้ พี่น้องกับพ่อสิฮู้แล้วว่าเพิ่นมาอยู่กับพ่อนี่ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด อยู่จนได้เป็นหมอร้องหมอลำติดต่อยหอยตามไปน้ำพ่อนี่หลัง
อาชีพพ่อปอฉลาดน้อยก็เป็นอาชีพหมอลำ บ่มีแนวอื่นแอบแฝงสิไปค้าไปขายเราก็บ่ถนัดเนาะ
บ่บ่
ก็ถือว่าเทวบุตรเทวดาเพิ่นแบ่งปันอ่าความสามารถความคิด
บ่แล้ว เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาหลายๆนี่ก็
สติปัญญาออกมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
โดยหมอลำนี่แหละ
ก็จบปริญญาตรีเบิดซุผู้ซุคน แม่ก็ภูมิใจแม่อยู่เดะว่าเราส่ำค้ากำปั้น สมัยแต่ก่อนยังบ่มีชื่อ แต่คุมื้อนี้ก็พอถูพอไถเนาะ
ครับพี่น้องก็คงสิ เข้าใจแล้วเนาะบาดนี้ความเป็นมาของแม่มุกดานี่คือเพิ่นเป็นภรรยาเป็นคู่ชีวิตของพ่อติดต่อยหอยตามไปไสก็ไปนำกันน่ะพ่อลำเพิ่นก็ลำเอ่อเพิ่นบ่ปล่อยให้พ่อลำผู้เดียวพ่อลำเสียพ่อเมื่อยเพิ่นก็ปล่อยให้เพิ่นลำ <laughs> นั่นน่ะบาดนี้ได้มาตั้งช่อง YouTube อ่าตั้งช่องอ่าเป็นของพ่อนี่อ่าเพื่ออยากเผยแผ่
ค่ะ ส่องพ่อฉลาดน้อยส่งเสริมศิลปินแห่งชาติ
เอ่ออยากเผยแผ่ให้ลูกให้เห็นว่าเออพ่ออายุป่านนี้ก็ยัง คนเก่าๆนางเอกเก่าๆก็มีนางเอกพอนี่มีหลายคน นางเอกสมสวัยแสนทวีสุขนางเอกอังคนางคูณชัยนางเอกประกายคำนามตะนี่ยังมีชีวิตอยู่ประกายคำนามตะนี่ก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็บานเย็นน้อยบานเย็นใหญ่ล่ำใส่กันเมิดนั่นแหละ อย่าลืมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
แล้วก็โหลดไปได้แชร์ไปได้แปะลิงก์ช่อง YouTube ของพ่อให้นำเนี่ยเด้อ
อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามชม
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามช่องของพ่อเด้อจังใดก็ขอฝาก
ช่อง YouTube
อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ อย่ากดข้ามโฆษณา
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอให้ ให้พ่อก็ได้ค่าน้ำมูกน้ำมันไปทำ <laughs> ไปทำช่องให้พี่น้องได้เห็น เด้อลูกหลานสุขสุขคนอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมหมอลำเก่าๆไว้นี่คือมรดกตกทอดไปสู่ลูกสู่หลานขอให้ลูกหลานสุขคนขออย่าลืม ศิลปวัฒนธรรมหมอลำพื้นบ้านของเขามีมาแต่พ่อแต่แม่ขออวยพรให้ลูกให้เต้าจงมีแต่ความสุขความเจริญ ให้อายุวรรณะสุขภละนึกสิ่งใดขอได้มุ่งมั่นปรารถนานึกเงินก็ให้ได้เงินนึกทองก็ให้ทองไหลมาเทมา สิ่งสำคัญที่สุดคือให้สุขภาพแข็งแรงให้มีเงินมีทองร่ำๆรวยๆสาธุ